โทษนะคะวันนี้มาทำอะไรอะ
คือมาให้ปากคำค่ะ มาให้ปากคำกับ ท่านตำรวจอะค่ะ คือมันมีเรื่องของผู้เสียหายที่ส่งหลักฐานมา เราก็เลยต้องเอาหลักฐานมาให้ท่านเพิ่มเติม
อืม
ทิปเล่าเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะคดีเกี่ยวกับอะไรยังไงอะคะ
คดีเกี่ยวกับแชร์ค่ะ ก็คือว่าเราอะเล่นแชร์กับนักร้องผู้ชาย ค่ายดังค่ายหนึ่งนะคะเราไม่ขอเอ่ยชื่อ
อือฮึ
ทีเนี้ยเรารู้จักนักร้องคนนี้ได้ยังไงรู้จักกับแม่นักร้องผู้หญิงอีกค่ายนักร้องหนึ่งนะคะ ค่ายลูกทุ่ง ทีเนี้ยก็แนะนำว่าแม่เล่นกับวงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเราก็เลยได้มาเล่นกับนักร้องผู้ชายที่เป็นเท้าอะค่ะ
อือฮึ
ที่เป็นค่ายลูกทุ่งค่ายหนึ่งขอไม่เอ่ยนะคะ ทีเนี้ยเราก็เล่นปกติตอนแรกเราก็เล่น ปกติอะค่ะ ยอดหมื่น เราก็ไม่ได้เล่นยอดใหญ่ก็มีการจ่ายตรงหรืออะไรปกติ พอวันหนึ่งมันมีการเล่นเราก็รู้สึกมั่นใจอะ พอมั่นใจเราก็เล่นยอดแสน
อือฮึ
ยอด200,000 300,000อะไรอย่างเงี้ย พอปีที่แล้วอะ มันเริ่มมีการที่ ลูกแชร์ไม่ได้เงิน ทีนี้ก็ลูกแชร์ก็ไม่ได้เงิน เราก็เริ่มหวั่นๆเพราะว่าส่วนมากเราไม่ได้เปียคนแรกเราจะเป็นคนสุดท้ายที่รอรับอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่คราวนี้นโยบายของแชร์อ่ะมันก็มีบอกว่า ถ้าวงนี้200,000เราก็ต้องจ่าย210,000 10,000เนี่ยก็คือเขาก็จะเอาไป เขาก็บอกว่าเท้าก็เอาไปทำไมคนละหมื่นว่าเล่น20คนเขาก็จะได้เงิน200,000ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าเอาไปทำไมเขาก็บอกว่าเป็นหลักประกันเผื่อว่า
อือฮึ
ถ้าแชร์ล้มหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย
อืม
เราก็ถามว่าอันเนี้ยตอนนี้เริ่มมีลูกแชร์ไม่ได้เงินจากเท้าแล้วถ้าเราส่งไปเนี่ย เราจะได้เงินไหมอะไรเงี้ยเท้าก็บอกว่าได้แน่นอนค่ะคุณทิพย์
อือฮึ
ส่งมาได้เลยอันนี้มันเป็นคำพูดที่เราอ่ะก็มั่นใจ
อือฮึ
ที่จะส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็ส่งไป พอเราส่งไปอ่ะ พอถึงวันที่เราจะเปียจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้
อะฮะ
พอมันไม่ก็ไม่ได้ทุกคนก็ไม่ได้ทุกคนก็ทวงในกลุ่มทวงทวงทวง ก็จนถึงเดือนมกราเขาบอกเขาจะขายที่ใช้หนี้ซึ่งที่ตรงนั้นอ่ะมันติดจำนองธนาคาร
อืม อือฮึ
มันไม่ได้มีแบบเป็นโฉนดออกมาน่ะแล้วคราวนี้เราก็บอกว่า เราก็รออ่ะเหมือนแบบโอเคเชื่อเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
เขาก็ขายแล้วก็ไม่ได้ขายเขาก็บอกว่าไม่มีใครมาซื้อเอาแล้วที่บอกว่าจะมีคนมาซื้อล่ะเขาก็ หาหลักฐานให้เราไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาก็โดนโกงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยโดนเรื่องของที่เขาลูกแชร์ก็โกงเขาแล้วก็ขอหลักฐานก็ไม่มีคือพูดปัดๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
จน เราก็เลยรวบรวมผู้เสียหายอะค่ะได้ประมาณ10กว่าคนแต่ที่รัวๆคือ20ที่ไม่มา
อือฮึ
ไปที่สารคาม สถานีตำรวจสารคามค่ะตัวเมืองเลยไปกัน10กว่าคนยอดเงินก็หลายล้านค่ะ
อะฮะ
บางคนเป็นล้านบางคน900,000อย่างของเราเนี่ย
อะฮะ
600,000กว่า3วงค่ะ
อะฮะ
ทีนี้รวมทั้งดอกทั้งอะไรอะนะคะนี้ เขาก็ไปแล้วเสร็จตำรวจท่านก็บอกว่าแจ้งตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนไปแจ้งของเขตตัวเองที่ตัวเองโอนเงินนะคะ
อือฮึ
เราก็อยู่เขตคันนายาวเนาะเราก็มาพอมาเสร็จน่ะมันก็ ทีนี้เราก็ ท่านก็ส่งหมายเรียกไปใบที่1เขาก็ไม่มา
ไม่มาอะฮะ
ก็ส่งหมายเรียกใบที่2เขาค่อยมา ทีนี้การมาของเขาอ่ะ มันก็เหมือนแบบต่างคนต่างไม่เขาไม่รับผิดชอบอ่ะแบบมันว่าฉันก็จะจ่ายแต่ฉันจะขายที่อะไรเงี้ยมันก็มีปากเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
ทีนี้มันก็ตกลงกันไม่ได้พอตกลงกันไม่ได้แต่คือ มันมีหมอดูชื่อดังคนหนึ่งเข้ามาช่วยเขา
อือฮึ
โดยการให้ทนายมาช่วย แล้วก็วันนั้นที่เขามาเมื่อวานอะนะคะเท้ามาเมื่อวาน
อืม
แล้วเขาก็โทรคุยกันไม่รู้ว่าเขารู้จักกันได้ยังไง
อือฮึ
ทีนี้หมอดูชื่อดังก็มา กับ สามีเขาค่ะแล้วก็ เพื่อนเขาคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะคะก็มาเสร็จเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขามาทำไมเพราะว่า เราก็ไม่รู้แล้วก็จะขึ้นรถแล้วเขาก็ให้เพื่อนเขาอะมาเรียก แล้วก็บอกว่าทำไมมาเรียกทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบเสียงดังใส่กันอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาก็บอกว่า มาแจ้งข้อหาคุณทิพย์ไงมารับไปสิไปรับอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่จำเป็นเดี๋ยวตำรวจเขาส่งหมายเรียกมาเองถ้าฉันมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ซึ่งเรากำลังสงสัยว่าหมอดูชื่อดังเนี่ยเกี่ยวอะไรกับวงแชร์
อะฮะ
ถึงมาในเมื่อเราไม่ได้เรียกคุณมาเราเรียกเท้ามาแต่ทำไมคุณเข้ามาเอี่ยวในเรื่องนี้ทั้งที่ผู้เสียหายเนี่ยเป็น20คน
อา อือฮึ
คุณมาช่วยเขาหรือคุณมีอะไรคุณถึงต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับคุณซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยเรื่องแชร์ไม่เกี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยค่ะแล้วคราวนี้ก็ตอนเนี้ยมันอยู่ที่มาสถานีตำรวจวันเนี้ย ก็คือผู้เสียหายเริ่มทักมาแล้วก็ส่งหลักฐานมาเราก็เลยเอาหลักฐานมารวบรวมให้ท่านตำรวจเพิ่มเติมแค่นั้นเพราะว่าท่านก็รู้แล้วว่ามันคุยกันไม่ได้แล้ว
ข้อมูลเพิ่มเติม เพิ่มเติมอะฮะ คือไกล่เกลี่ยไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาให้เหตุผลเราว่ายังไงคะในการที่ยังไม่มีตังค์มาให้เรานู่นนี่นั่น
เขาก็บอกว่าจะขายที่ แค่นั้นที่เขาพูดได้
อะฮะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็โดนโกง วันเมื่อวานเราก็ขอกับเขานะก็บอกว่าใครโกงขอหลักฐานด้วยขอชื่อนามสกุล
อือฮึ อะฮะ
ขอของจริงนะคะไม่เอาแบบมั่วๆมาเขาก็ไม่มีให้เรา
อะฮะ
คือมันไม่มีอะไรคำว่าชัดเจนได้เลยว่า เขาจะใช้หนี้เรายังไง
อะฮะ
ก็ปัดแต่แกว่าจะขายที่จะขายที่บอกว่ามีที่100 ไร่แต่ทุกที่มันติดจำนองธนาคารหมดเลย
อืมอะฮะ
ซึ่งเราก็ถามว่าใครจะซื้อขอหลักฐานเขาก็บอกให้ไม่ได้เดี๋ยวมันผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยของเขาไป มันก็ถึงว่าในเมื่อเรียกมาคุยมันก็คุยกันไม่ได้ ก็บอกกันว่าจะใช้อยู่แต่จะขายที่อยู่ไหนอะ
ค่ะ
ก็มันก็เลยถึงกระบวนการที่ตรงนี้แล้วผู้เสียหายก็เริ่มทยอยมาแล้ว
ระยะเวลาในการที่เขาบ่ายเบี่ยงเรามาตลอดเป็นเวลาระยะเวลากี่เดือน้นะคะ
โอ เป็นปีค่ะ
ในการที่ไม่จ่ายตังค์
เป็นปีค่ะ
เป็นปีนะคะ
มันมีการที่เราค่อนข้างที่แบบ เก็บเงียบมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นปีเพราะเราก็
อือฮึ
หวังว่า
เราจะได้
ใช่
เราจะได้เงินคืนอะนะ
จริงๆเราไม่ได้อยากแบบอะไรยากๆหรอก
อือฮึ
คือจริงๆเหมือนเมื่อวานเนี่ยเราต้องการจ่ายเงินให้เราเหอะให้มัน
อืม
อันเนี้ยแล้วคุณก็เป็นคนมีชื่อเสียงเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไอ้เราอะ เรายังพอมีเงินนะที่พูดได้เลยว่าเรายังพอมีเงินใช้มีเงินกินข้าว แต่ลูกแชร์ที่โทรมาหาทิพย์อะค่ะ
อือฮึๆ
เขาก็บอกว่า คุณทิพย์เชื่อไหมว่าพี่อะบางครั้งอะต้องไปยืมเงินดอก
อืม
พี่ต้องเอารถไปขาย หลายๆคนที่คือเหมือนทุกคนก็คิดว่าเงินเนี้ยเป็นเงินเก็บ เหมือนว่าเดี๋ยวเงินเก็บเดี๋ยวสิ้นปีฉันจะไปซื้อนั่นซื้อนี่จะไปทำอะไรแต่สุดท้ายคือฝันสลายมันไม่ได้ฝันสลายแล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยนึกภาพออกไหมคะ
อืม
มันก็ เข้าใจหัวอกของทุกคนอ่ะก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าคุณทิพย์อะโทรศัพท์ที่บอกทุกคนในทางช่องทางนี้แล้วกันว่าโทรศัพท์ที่เราคุยกันนะคะที่เขาเป็นผู้เสียหายอะค่ะ โทรศัพท์ที่เปลี่ยนเครื่องไลน์ทิพย์อะ
อือฮึ
มันหายหมดแล้ว ให้คุณติดต่อมาทาง Facebook ทิพย์น้ำทิพย์วรจักรแล้วกันแล้วทิพย์จะช่วยแล้วก็คุยกับรวบรวมให้ตำรวจอีกทีนึงให้มันเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าทักมาทางไลน์ก็คือทักไม่ได้แล้ว
อือฮึ ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าทิพย์ไม่มีข้อมูลแล้ว
อ๋อแล้วจำนวนลูกแชร์ในบ้านนี้ประมาณกี่คน ผู้เสียหาย
ตอนที่เล่นนะคะตอนที่เล่นอันนี้ยังไม่พูดเสียหายนะ100 กว่า
ตอนที่เล่น100กว่า
ใช่ที่เล่นที่คนเล่นนะคะ 100กว่า
อาคนเล่นมี100กว่าอะค่ะแล้วผู้เสีย
แล้วแชร์เปิดเป็นร้อยๆแชร์เลย เล่นเปิดประมาณ8 ปีที่รู้นะคะแต่เรามา2
8ปี
ปีสุดท้ายไง
อืม
แต่ว่าแต่ละวงที่มันวงใหญ่ๆมันจะหมดประมาณปีครึ่งอย่างเงี้ย
อะฮะ
เกือบ2 ปีอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะมาถึงคิวเราบ๊วยอ่ะอ้าวฉันไม่ได้เงินแล้ว
แต่เราก็ไม่เคยรู้จักท้าวแชร์มาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะรู้จักแค่ผ่าน แม่นักร้องเขาแนะนำให้แค่นั้น
อืม
ไม่เคยเจอกันเคยเจอกันแค่เมื่อวาน
อือฮึ
ก็แค่นั้นที่เจอกันครั้งแรก
อืม
พอในวงแชร์ถามว่ามีการทวงเงินกันไหมมีทวงกันเยอะลูกแชร์ก็ทวงในกลุ่มอะค่ะแล้วเขาก็ดีดทิปออกจากกลุ่มแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าทิปดำเนินคดีความแล้ว
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกลุ่มแล้ว
เขายังมีวงแชร์อยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
มี
ยังเล่นอยู่เหรอคะ
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีการทวงเงินกันอยู่แต่ที่เหลือที่เห็นน่ะที่มีหลักฐานที่คนอื่นแคปมาให้ทิปนะคะประมาณเหลืออยู่50
อะฮะ อ๋อ
กว่าคน
อะฮะ
ตอนนี้ค่ะ
อะฮะ
50 กว่าคนก็ ไม่น่าจะเล่นแล้วอะ
อือฮึ
แต่มันยังค้างที่เรื่องเงิน
ค้างเงินอะฮะ
ใช่ๆแล้วก็มีการถามเรื่องเงินทุกๆวัน ที่มันไม่ได้คำตอบแล้วก็ไม่ได้เงิน
อือฮึ
แล้วอย่างวันนี้ที่คุยกับคนนึงค่ะ แกก็บอกว่าเออผมก็รอเหมือนกันผม900,000คุณทิพย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เยอะแล้วอีกน้องคนนึงก็ เล่นแต่ว่ามันมีเงินของการที่เขามายืม ไปทำอะไรไม่รู้แหละ ประมาณเขาส่งเอกหลักฐานมาให้ค่ะประมาณ800,000เนี่ยแค่3คนก็เกือบ3 ล้านแล้วอะ
อือฮึ
ก็เยอะ
ก็หลายล้าน
ใช่ค่ะ
ถ้ารวมมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้
ใช่ ค่ะ
กับลูกแชร์อะไรแล้วหลังจากที่เจอกันเมื่อวานก็ไม่สามารถคุยกันได้นอกรอบ
ไม่ก็คุยกันไม่ได้ทะเลาะกันเลย
อือฮึ
อืม แล้วเขาก็ไปแจ้งความ
ข้อหาอะไรคะ
ไม่แน่ใจคิดว่าเห็นตำรวจท่านบอกว่า ข้อหาทิปเสียงดังใส่เขา
อ๋อ <chuckles> แล้วตอนนี้คดีมันไปถึงไหนแล้วคะคดีความ
ก็ท่านรองก็กำลังจะรวบรวมแล้วก็ฟ้องเลยค่ะ
ฟ้องส่งฟ้องศาลเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือฟ้อง
วันไหนอะไรยังไง
คดีพรบแชร์แล้วก็อื่นๆ
พรบแชร์ อือฮึ
อื่นๆค่ะที่ทิพย์พูดไม่ได้เยอะ
โอเค
แต่ก็คือมีแน่ๆคือพรบแชร์
อือฮึ
ค่ะ
อยากฝากอะไรบอกท้าวแชร์ไหมคะให้
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรจะบอกเขา
อือฮึ
เพราะว่าพูดหมดแล้ว
อือฮึ
พูดหมดทุกอย่างแล้ว คิดว่าถ้าเขาฉลาดพอค่ะ คือเขาจะไม่ได้ทำแบบนี้
อือฮึ
ถ้าฉลาดพอจะไม่ทำแบบนี้ คือไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่คือคุณผิดอ่ะ คุณต้องมาคุยแบบคนผิด
อือฮึ
เท่านั้นไม่มีอะไรที่ต้องฝากบอกเขา ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวถ่ายรูป